อร่อย อร่อย อร่อยแบบ อร่อยตะโกน อร่อย มิชลินเจ็ดปี โคตรน่ากิน กลิ่นหอมมาก กลิ่นอาหารฉ่ำแล้วดูหนังดูกรอบมาก หนังดูกรอบ หนังดูฉ่ำ หนังดูแบบ โอ้ my god กูเป่าทำไมอ่ะ ชินชินชิน เป่าเฉย แป๊บนึงนะ ขอแบบ คือเหมือน คือเหมือนจะอร่อยนะ มันมีความเปรี้ยวอะทีรามิสุมันเปรี้ยวปะเนี่ย feel ลอง feel อยากรู้ feel อยากเห็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KufKolf Channel ครับ ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ฮ่องกง vlog นี้จะเป็น unseen ฮ่องกง เราไปตะลุยกินร้านอร่อยร้านเด็ดของฮ่องกงกันทุกคน รอบนี้เนี่ยเราจะไปเน้นร้าน local ร้านที่เป็นคนพื้นที่กิน ยังไงรอติดตามคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกด subscribe ช่อง KufKolf Channel ด้วย ทริปกินครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามกัน ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่แถวจอแดนทุกคน เราจะมากินบะหมี่กัน แล้วตอนแรกจะไปกินร้านอาหารจีน ชางไฮเหลาๆ แต่พอไปแล้วรู้สึกว่า อืม เหมือนจะไม่เลิศ เหมือนจะไม่ นิดนึง เลยมากินบะหมี่แทน อันนี้เป็นบะหมี่ร้านดัง มิชลินสตาร์หลายปี มาร์คแมน ไม่ใช่ มาร์ค มาร์คแมนกี่ Noodle ขึ้นมาปุ๊บ ให้ออกทางออก ทางออก A แล้วก็ข้ามถนนมานิดเดียว อ๋ออ๋อใช่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่
บอกว่าเราถึงแล้ววะ
ร้านมันดูแบบนู่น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 จ้านู่นนู่น อยู่คนละฝั่งจ้า มีคิวนิดหน่อยทุกคนคิวไม่เยอะ มานแมนกี่ Noodle หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดปี no octopus and credit card for payment เห็นไหมเงินสด ใครที่จะมาฮ่องกงอ่ะ ก็แนะนำติดเงินสดมาบ้าง อืม มันไม่ใช่ cashless society ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นร้านที่เป็นแบบ local ร้านที่เป็นแบบ ไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวลงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นที่แบบ อืมต้องใช้เงินสด ทุกคนดูนี่ดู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 กระบวนการเขา
อุ้ยมีภาษาไทยด้วยอ่ะอุ้ยมีภาษาไทยด้วยอ่ะเมนูมีเมนู
ร้าน local ไม่มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษยังไม่มีเลย ร้าน local มาก อันนี้คือบะหมี่เนื้อ อันนี้คือบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง และอันนี้คือเกี๊ยวน้ำถ้วยเล็กๆ ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำซุป และผักชิมน้ำกันร้อนๆ จืดๆกลิ่นอะไรไม่รู้หอมมากเลย และเส้นคือแบบนี้
คือชอบนะเส้นแบบ
เส้นแบบเส้นเล็ก อุ๊ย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 หก นี่อันนี้คือน้ำมัน อืม เส้นคือเด้งดึงมาก คือกัดเข้าไปมันจะมีความกรึบกรึบอยู่อะกรึบกรึบกรึบเด้งสู้ลิ้นสู้ฟัน หรือเส้นไม่ไม่สุกวะ เส้นแบบไม่รู้ al dente หรือเส้นกรอบหรือเส้นแก้ว เส้นอะไรไม่รู้ แต่แต่สู้ลิ้น นี่คือเกี๊ยวกุ้ง คือกุ้งเป็นตัวๆอย่างนี้เลย อืมแต่ไม่มีการเอาไปบดเอาไปสับ คือมาเป็นตัวแบบนี้เลยให้รู้ว่ากูเกี๊ยวกุ้งจริง ไม่รู้เกี๊ยวหมูหรือเกี๊ยวกุ้ง เห็ดเห็ด เห็ดกุ้ง มีความเห็ด น่าจะเป็นเห็ด หมูเห็ดกุ้ง เลิศ อืม เห็ด อร่อยว่ะ ซอสพริกศรีราชาปะเนี่ย
คล้าย
ใส่ซอสอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อืม อร่อยมาก ซอสอะไรอ่ะ คือน้ำจิ้มสุกี้ปะ
ๆแบบติดแต่ติด
มีมีความเออจะเผ็ด มีความเต้าเจี้ยวอ่ะ โคตรแปลกเลย แต่อร่อยว่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ทุกคน เขาบอกว่าใส่แล้วมันเลิศ อีซอสนี่คือ
คือที่
อืม ไม่ต้องใส่น้ำมงน้ำมันเลยทุกคน ใส่อีซอสนี่เลยจบจบซอสอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อร่อยมาก อร่อย อร่อยเลย แรกๆมันจะมีความ feel เลี่ยน feel จืด ซุปๆจืดๆหน่อย แต่ว่าพอใส่น้ำมันงา น้ำมันพริกอะไรไม่รู้กับอีซอสเนี่ย คือจึ้งเลยทุกคน สิบสิบสิบ จบจบ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คูณเท่าไหร่ห้า เออเออสี่จุดห้าคูณห้าก็ดู over ไปเจ็ดร้อยกว่าบาททุกคนมื้อนี้ มีบะหมี่เกี๊ยวหนึ่งบะหมี่เนื้อหนึ่งเกี๊ยวน้ำหนึ่งแล้วก็ผักลวกอีกหนึ่งฮ่องกง ถูกแค่ค่าตั๋วที่เหลือแพงหมด แต่ถือว่าอร่อยอร่อยมากอร่อยเลยอร่อยแบบ ไปแดก ฝรั่งแต่งตัวน่ารักเชียวเป็นเขียวๆ เออเป็นมาริโอใช่ปะและตอนนี้หลังจากทานข้าวเสร็จเราจะไปทานหวานต่อทุกคน ชื่อร้าน โดเวกโอ้ยไม่มีคนเลย ลองไหม
ได้
ลองไป นี่ชื่อร้านนี้ ลอง search หาดูใน Google อยู่แถวจอแดนอยู่ใกล้ๆร้านบะหมี่อยู่ตรงข้ามกันเยื้องๆเยื้องๆตรงข้ามกัน ข้าวร้านนู้นปุ๊บหวานร้านนี้ได้เลยเอากูเอาทีรามิสุ แล้วก็มี feel แบบบัวลอย ซึ่งมาแบบใหญ่โตมโหฬารซึ่งมาแบบอลังการมาแบบมีไดไอซ์ทีรามิสุแบบมีควันความไดไอซ์ไดไอซ์ต่างๆเอ่ยใดดู ดู เล่นใหญ่เล่นโตมโหฬารทานแล้วนะครับ ปึ้ง อุ้ย เนี่ยกินลำบาก ความสวยเนี่ยมันลำบาก แป๊บนึงนะขอแบบ คือเหมือน
มึงลืมไอติมปะ
คือเหมือนจะอร่อยนะ ทีรามิสุปกติก็ไม่กินไอติมปะ
อ้าวก็เขาท็อปปิ้งมาเขาจะดีไซน์มาเพื่อ
คือ คือมันต้องอ่ะมันคือมันต้องอร่อยด้วยตัวมันเองแป้งมันร่วนๆแปลกๆไหนลองทานกับไอติมดู กูเป่าทำไมอ่ะ
มันมีควันไงนึกว่าร้อน
ชินชินชิน เป่าเฉย มันมีความเปรี้ยวอะทีรามิสุมันเปรี้ยวปะ
ไม่มึงต้องแยกเป็นส่วนแล้วมึงชิมว่ามันเปรี้ยวที่ตรงไหนอ่ะ
ขอหาก่อนว่ามันเปรี้ยวอะไร
อืม แครกเกอร์ไม่น่าเปรี้ยวได้
เหรอ
น่าจะเปรี้ยวที่ครีม
แครกเกอร์รอดแครกเกอร์รอด มันเป็นครีมชีสป่ะ
คือเป็นครีมแน่แต่ไม่รู้ชีสไหม
เนี่ย คือกูจะเจอสาเหตุละว่า มันจะมีความเปรี้ยว นิดนึงทุกคน
แต่ที่กูกินมาล่าสุดไม่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเหมือนบูดอ่ะ ของมึงเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ทำไมไม่มาพี่
กูก็ไม่เคยกินเปรี้ยวไง กูก็เลยแอบตกใจว่ามันเปรี้ยวจากอะไรเป็นรสชาติของเขาทุกคน เฮ้ยแต่ไอติมอร่อยมึงไอติมอร่อย
ไอติมเปรี้ยว
ไอติมอร่อย เนี่ย feel ลอง feel อยากรู้ feel อยากเห็น feel เน้นเดินเข้าเลย feel ไม่เน้นรีวิว
เปรี้ยวหรือมั้ง
คือบะหมี่ป่ะอันเนี้ย
เหมือนกินบะหมี่ชามเลยอะ
อื้อหือภูเขาไฟเอ่ยใด feel มีหยกอะไรเอ่ย
ไม่ใหญ่เกิน present presentation เด็ดดีเกิน
ใหญ่ไปปะ
คือ feel เหมือนเป็นแป้งหรือเป็นถั่วหรือเป็นอะไรสักอย่าง
อุ้ยเข้มอยู่นะ รสชาติโคตรเข้มเลย ถ้ากูรู้มันใหญ่ขนาดนี้ กูอาจจะสั่งแค่อันเดียว
ก็คือความคิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เฮีย
อืม อร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
อร่อยแบบต้องไม่กินด้วยกัน
เออ ใช่
อร่อยแบบต้องไม่กินด้วยกัน
อร่อยอ่ะ
สิ่งที่ทำให้มันไม่อร่อยคืออะไรปะ
อร่อยแบบแปลกๆ ใช่ กูรู้สึกว่าวาฟเฟิลไม่เข้ากัน คือถ้าแยกชิ้นน่ะอร่อย และนี่คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบฮ่องกงดอลลาร์ทุกคน แอบแพง ไปกันต่อจ้า ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปร้านหมูแดงหมูกรอบ เคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง เพื่อนพามาโดยบังเอิญเพื่อนพามา ชอบมาก อร่อยมาก มาครั้งนี้ว่าจะไม่มา แต่ไหนๆมาแล้ว มันไม่ได้ มันต้องมา หมูแดงหมูกรอบคือที่ปกติไม่ค่อยกินหมูกรอบด้วยนะ ปกติหมูกรอบที่เรากินหมูกรอบต้องกรอบ หมูกรอบต้องแบบ อือหือ แต่ร้านนี้ที่ฮ่องกงคือ โอ้ ไม่มีคนเหรอเฮ้ยได้ไม่มีคนมึงเอาเลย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  นี่ร้านนี้อยู่แถวแถวย่าน คือเป็นร้านที่จะมาไหว้แชกงหมิววัดกังหันเนี่ย นี่เลย นี่วัดอะไรไม่รู้ ชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เขาได้เลย เขาได้เลยจ้ะ โคตรน่ากิน บุญบาปเข้าได้เลย กลิ่นหอมมากกินอาหารช่ำจิ้มเลย thank you อันนี้น้ำอุ่นนะทุกคนเอาไว้กิน
หยอก
ลวกช้อนจ้า แบบนี้จะไปหากินเด้อ เขาขำเด้อ เสียใจอ่ะ ตอนนี้เขามีแต่แบบอาหารเช้าเท่านั้น only breakfast แล้วก็จะเริ่มขายพวกหมูแดงหมูกรอบ เอยใดข้าว สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็เลยคิดว่าตอนนั้นแหละคิวจะเยอะ แล้วก็ตื่นเต้นดีใจตกใจว่าเฮ้ย เราได้กินของดีโดยไม่ต้องต่อแถวไม่ต้องรอคิว ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นเราเคยกินเป็นแบบที่เป็นหมูแดงหมูกรอบของเขาแล้ว ตอนนี้ก็เลยมากินเป็นเมนูอาหารเช้า เป็น feel เส้น feel อะไร feel หมูสับเบาๆ มีหมูสับนิดหน่อย และกุ้งแห้งนิดหน่อยเบาๆ ไม่เยอะ feel เส้นเล็ก feel noodle feel ก๋วยเตี๋ยว และนี่ก็คือ beef เนื้อ น่ากินกว่ามาม่า และก็มีขนมปังและ scramble ชิมน้ำก่อน
อร่อยเหรอ
อร่อยแปลกๆ
มีความแบบกลิ่นกุ้งแห้งอืมอ๋อมันใส่กุ้งแห้งใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ก็คือรสชาติแบบมาม่าหมูสับ
อร่อยมาก ขอทานเส้นนะ
แต่เนื้ออันนี้คือ มีความหวาน
เส้นมันไม่ใช่เส้นเล็กเว้ยเป็นเส้นอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ ไม่รู้
หน้าตามันดูเหมือนเส้นบุบอะมันดูเป็นแป้งหรือว่า
แต่อร่อยเว้ยมึง
ไม่แป้ง
คือดีอ่ะ ไม่ผิดหวังเลยอ่ะ ไม่ผิดหวังแบบไม่ผิดหวังจริงๆคนดูนี่ เป็นแบบ ไข่ scrambled egg อันนี้ก็คือปกติทั่วไปไม่แตกต่าง
เราสั่ง
係你嘅。咦？快
น่ากินเนาะ ได้นะ เอาได้นะ
！OK，俾你食，OK，OK，俾你仲好啊。
It's okay
เดี๋ยวให้เราแบบเป็ดปะ
เป็ด
โคตรน่ากิน เหมือนเขาสั่งผิดอะไม่รู้ใครสั่งผิด คือเขาไปเดินหาหลายโต๊ะแล้วเว้ยว่ามันไม่ใช่ แล้วเขาเอาอยู่ๆเขาโยนน้ำจิ้มมาสองถ้วย แล้วก็เอาเป็ดมาวาง แต่ว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบเขาเรียกนะ วางมือวางวางเออ แต่เอาได้เอาได้ แล้วก็เขาเอาเป็ดมาวางทุกคน เราก็เลยบอกว่าเราเอา เรารับ แล้วดูหนังดูกรอบมาก หนังดูกรอบ หนังดูฉ่ำ หนังดูแบบโอ้ my god เหมือนสวรรค์แบบว่า มึงจะไม่ได้มากินอีกรอบนึงแล้วนะ เพราะว่าคนมันจะเยอะ มึงกินเลย มึงกินตอนนี้เลย ดูความเป็ด หนังกรอบ หนังกรอบ เนื้อไม่เหนียวด้วย น้ำเป็ด เค็มๆแต่ไม่เยอะ เค็มๆแบบสดได้อ่ะ
น่าจะเป็นแบบครึ่งตัว
อืม แล้วว่าที่เคยกินอ่ะ อาหารที่เป็นพวกหมูแดงหมูกรอบอ่ะว่าเลิศแล้วอ่ะ อาหารเช้าก็ไม่แพ้กัน แล้วเป็ดคืออร่อยมาก รับจบเลย แล้วเป็ดแพงอยู่ทุกคน เป็ดแพงอยู่ แต่อร่อยมาก อร่อยมาก ได้มาครึ่งตัว แล้วก๋วยเตี๋ยวมีกันคนละชาม มีข้าว มีก๋วยเตี๋ยวคนละชาม มีไข่ มีขนมปัง แอบเยอะอยู่ พยายามจะกินให้หมด เพราะว่าเสียดาย เลิศมาตามได้เลยทุกคน Unseen ฮ่องกง ร้านอาหารที่แบบปัง ร้านอาหารที่แบบจึ้ง ร้านอาหารที่แบบอร่อยชิบหายเลย ร้านอาหารที่แบบ มาเหอะ แพงหน่อย แต่มาเหอะ ทั้งหมดมื้อนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ฮ่องกง ร้านนี้ก็คือ Cash only ไม่รับบัตรใดๆทั้งสิ้น อืม แล้วก็ไม่รับ สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์ ห้าสิบ เซนต์ ไม่รับเหรียญย่อยเหรียญเศษด้วย อืม ใครจะแบบหาเหรียญเศษมากอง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 นะเขาไม่รับ Thank you จะใช่เลยใช่แล้ว นี่คือร้านนี้ นี่ชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แถวนี้ที่คนมุสลิมเยอะๆชามชูโป ใครที่จะมาไหว้เทพเจ้ากวนอู ขึ้นสถานีนี้แวะกินก่อนได้ หรือว่าแวะกินก่อนเพราะว่าถ้าขากลับอะไปขึ้นฝั่งอื่นได้ จะไม่ต้องเดินกลับมา เพราะว่าแอบไกลอยู่ ถ้าไหว้เสร็จเราจะได้ลง ทางอื่น เราจะได้เดินไปทางอื่นได้เลย ไม่ต้องวนกลับมา เพราะว่ามันมีทางขึ้นหลายทางมากแล้วดูคนเยอะนะ Taste of Old Hong Kong นะจ๊ะ เป็นแบบสูตรฮ่องกง สูตรเก่า สูตรใหม่ สูตรโบราณ มี jumbo fish ball อีเส้นนี้เป็นเส้นที่นี่ที่ต้องกิน เดี๋ยวลองสั่ง เดี๋ยวเราต้องสั่ง มันเป็น rice เป็นเป็น rice roll อะไรสักอย่างไม่รู้ นี่ไง steam rice roll นี่ คืออาหารจานใหญ่มาก
หรือว่าอันนี้คือรวมมาแล้วหลายอย่าง
เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้ทอดโอ้ร้อนมาก และอันนี้คือข้าว rice rice
Rice roll
rice roll something ว้ายปีกไก่ว้ายปีกไก่โคตรน่ากินเลยอะปีกไก่โคตรน่ากิน
ปะ
ร้อนร้อนร้อนๆเลยร้อนๆเลยร้อนๆเลย เต้าหู้คือน่ากินมาก โคตรกรอบ อร่อยมากมันเป็นแบบฟองเต้าหู้เว้ย โอ้ยร้อน อร่อย อร่อยเลย มันร้อนร้อนๆมันร้อนร้อนๆแบบร้อนร้อนๆเลยอ่ะ
一個例牌雙嚟，一個例牌รอด
อร่อยที่ผาย อันนี้จะเป็น rice roll เป็นเหมือน feel ก๋วยจั๊บ feel แป้งก๋วยจั๊บ ก็เหมือนแป้งก๋วยจั๊บ อันนี้ feel ขนมจีบปะ ขนมจีบปะ อืม เป็นข้าว อันนี้ feel น้ำจิ้มลูกชิ้นกูว่าใช่ เป๊ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ชิ้นใหญ่มาก
น่าจะเป็น
ชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามืออะ อุ้ยพี่ไอก็ไม่รู้ว่า จะอร่อย แล้วมีรสชาติด้วยนะประเด็นอะ ทุกคนไม่ต้องมาคอมเมนต์นะว่า กินอะไรไม่บอกเลยอะไรคืออะไรอะไร ไม่รู้ แล้วซอสอันไหนคืออะไร ก็ไม่รู้
อันนี้อร่อยอยู่
หรอ
แต่เป็น feel ลูกชิ้นปลาที่มีไส้ซอส
dumpling ซอส เอ็กซ์ โอ ไหนซอสอ่ะ
อยู่ข้างใน
เอาซอสอยู่ข้างในเหรอ
ร้อนนิดหน่อย
อ่ะ ยังไม่เจอนะเว้ยเยอะ
เชื้อโรคมองไม่เห็น
เป่าละ สะอาดละ แล้วกูใช้มือจับ
สะอาดเหมือนเดิม อร่อยว่ะ
ร้อน ไส้อยู่กระจึงนึง ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีซอส เอ็ก โอ มีไส้อยู่กระจึงเดียว กระจึงเดียว ไม่เรื่อง ไม่เรื่อง ทุกอย่างใช้มือ
ไม่มีอย่างอื่นให้ต้องใช้ต้องใช้มือหรอกเผื่อใช้ละ
เป็น feel ไก่ต้มน้ำปลาเค็มน้อย
แต่ยังเค็มอยู่
โอ้ยแต่ร้านนี้ต้องยอมเต้าหู้เขาด้วยป่ะ แล้วข้างนอกกรอบแล้วข้างในแบบยุ่ยๆอ่ะ
โคตรเลิศโคตรปึ้ง
อืม ผัดผักบุ้งน่ากินที่ไหนไม่ใช่ผักบุ้งผัดถั่วงอก
อ๋อเนี่ย
ผัดผักบุ้งผัดถั่วงอกน่ากินมาก มันใหญ่ปะวะขอดูกัน โอ้ยเอามาเลย เออ คือกูจะสั่งผัดถั่วงอก สั่งบะหมี่ผัดถั่วงอก ตายหาจะสั่งผัดถั่วงอก
เราชี้อันนี้
ไปชี้บะหมี่ ร้านบะหมี่ผัดถั่วงอก ถ้ามีแบบ เฉยๆปกติเรียบร้อยทุกคน เกือบหมด เต้าหู้อร่อยมากเต้าหู้โคตรอร่อยอันนี้ยอมเลยเต้าหู้นี่คือที่สุดเลยเต้าหู้ทอด
นี่นี่เม
อ๋อเขาได้มิชลินปีสองพันยี่สิบเอ็ดด้วยทุกคนไป ความเสียหายวันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหก ดอลลาร์ฮ่องกงเต้าหู้เต้าหู้แบกมากร้านเมื่อกี้ร้านเนี้ยเต้าหู้แบกมาก
เต้าหู้กรอบ
เต้าหู้คืออร่อยที่โอ้โหเต้าหู้คืออร่อยแบบ อร่อยมากใครสนใจก็ลองมาชิมดูทุกคนขึ้น เอ็ม ที อาร์ ตรงนี้แล้วเจอเลยขึ้นมาปุ๊บเจอเลย เจอร้านเลย อ่ามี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 แบบอืมตอนนี้คือกำลังจะเดินมากินชาให้ที เป็นร้านชาที่ว่าอร่อยและก็ควรจะมาลองสักครั้งที่มาฮ่องกงอะไรอ่ะเฮ้ยข้าวมันไก่ประตูน้ำว่ะ นี่
แต่ประตูไหนไม่อีกเรื่องนะ
ประตูน้ำสีเขียวประตูน้ำมันจะมีสีชมพูมีชมพูกับสีเขียวซุปของฝั่งสีเขียวอ่ะจะเป็นซุปมะนาวดองแต่ถ้าซุปถ้าเป็นฝั่งสีชมพูอ่ะจะเป็นซุปปกติใช่ เฮ้ยสั่งตรงไหนวะ อันนี้อีกอย่างเอ่ยอันนี้อีกอย่างเอ่ย เป็นอันที่วางไว้ตั้งนานแล้ว
Thank you. Yeah. I
โอ้
มาละ ไป ไปไหน
อินซูลินต้องเข้า หวานที่หาย
หรอ
หวานมาก feel น้ำไอ้เนี่ยอารมณ์เหมือนดีโดที่เป็นน้ำองุ่นอะ ว้ามีชาตามือด้วยเลิศเลิศจะบอกเลยว่าชาตามือเลิศกว่าเฮที
จริงๆอันนี้อร่อย
เอาดีๆยึดเลิศกว่าเฮทีจริงส่วนตัวนะอันนี้ feel ส่วนตัวนะเพราะว่าอันเนี้ยชี้มาไม่ไม่ได้ดูรีวิวว่าเมนูไหนที่อร่อยแล้วต้องสั่งแบบไหนแต่เห็นว่าเขารีวิวร้านกันเยอะ แล้วมาถึง จิ้มเลย แบบไม่มีการ customize ใดๆ มาหวานปักเลย และตอนนี้เราอยู่แถวมงก๊กทุกคน เรามากินอันนี้ชิชายไอแลนด์คาเฟ่ชายไอแลนด์คาเฟ่อันนี้เป็นอาหารเช้าเป็นมื้อเช้า จะเป็น recommend เมนูของเขาเป็นแบบนี้ ชื่อในร้านอ่ะไม่มีภาษาอังกฤษเลย เราก็เลยต้องใช้ Google Translate แปลก็คือจะเป็น Pork Chop Egg Soup Noodles เรามาลองกันดีกว่า ไข่ดาวน่ากินมาก ถ้าไข่ดาวแตกนี่คือแบบจบเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้ว pork chop ชิ้นใหญ่มาก อืม อันนี้มันเป็นเมนู breakfast ทุกคนฉะนั้นเนี่ย มันอร่อยในรูปแบบของอาหารเช้า เพราะว่ารสชาติมันไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปมันก็เป็นแบบน้ำซุปสดชื่นสดชื่นร้อนๆร้อนๆแล้วยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้คือจึ้ง อ๋อสดชื่นมาก เหนียวเหนียว เขาน่าจะไปทอดนิดนึง อ๋อ นี่ไงมันมีความกรอบความความเอาไปทอดนิดนึง น่าจะไป น่าจะไปย่าง น่าจะไปย่างมา ตรงนี้มันจะมีมันๆนิดนึง ตรงนี้มันจะมีมันๆนี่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 มันๆขอบขอบมันๆอยู่ขอบขอบแล้วจะมีความกรอบ เขาน่าจะไปเขาน่าจะไปย่างเอาไปจี่มา นี่จะเห็นเป็นชั้นหมูแบบนี้ทุกคน จะมีมันอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เขาไป burn ไฟมา ไม่รู้ไปย่างไปจี่ไปทำอะไรมา แล้วก็ตรงนี้เป็นเนื้อ หมูเป็นคล้ายๆหมูสามชั้นหมูกรอบ แต่มันไม่ได้หมูกรอบนะ อร่อยมาก เมนูวันนี้ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย ที่เหลือมันบางที่เหลือเกือบทั้งหมดอาจจะเป็นเนื้อ แล้วคนเยอะนะคนร้านเนี้ย คนเยอะนะ ทั้งคน local ทั้งคนเหมือนจะไม่ใช่ local อร่อย ใครมีโอกาสมาแถวมงก๊ก มาลองได้เลยทุกคนแต่ว่า ไม่รู้ว่าอาหารที่หลังจากอาหารเช้าจะเป็นรสชาติเป็นยังไงนะ แต่ว่าอาหารเช้าถือว่าโอเคใช้ได้ ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ เรากลับมาเฮทีอีกครั้งทุกคนสั่งเมนูอะไรก็ไม่รู้ไป แล้วจิ้มจิ้มเลยเห็นรูปแล้วจิ้มเลยครั้งก่อนน่ะ เราสั่งอันนี้ไป อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเห็นภาพปุ๊บชี้ปั๊บ เห็นปุ๊บชี้ปั๊บยังไม่รู้ชื่อเมนูเลยว่าเมนูอะไร แล้วก็สั่งมาปุ๊บมันเป็นเมนูเหมือนปั่น แล้วก็ มีเป็นน้ำองุ่น แล้วก็มีแบบไอ้วุ้นวุ้นเยลลี่เยลลี่ข้างใน อืม วันนี้ก็คือเอา original เลย Supreme Brown Sugar เอ่อ Bobo Milk Original um, Can I have a less sweet? Yes. ได้แล้วจ้ะ Original ของเขา สั่งไข่มุกแต่ใช้หลอดเล็ก สติ สติไม่มี โอ้ย จบ เป็นหวานน้อยที่ตรงปก เป็นหวานน้อยที่หวานน้อยจริงๆอ่ะ ใครไม่ชอบหวานสั่งหวานน้อยได้เลย เพราะว่าใกล้เคียงกับคำว่าจืดเลย นี่คือถูกต้อง ไม่ใช่แบบหวานน้อยแต่ยังหวานอยู่ อันนี้คือหวานน้อยคือหวานน้อยแบบใกล้เคียงกับคำว่าศูนย์ แก้มือทำเลย กับเฮทีทุกคน และสำหรับ Unseen ฮ่องกงฮ่องกงพากิน KufKolf Channel อันนี้ก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยทุกคน ใครมีคอมเมนต์ใครมีแนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างได้เลยทุกคนแนะนำกันได้เลย แนะนำกันได้สุดๆนะ จะให้พาไปที่ไหนอยากให้ไปที่ไหนอยากให้ไปกินอะไรอยากให้ไปทำอะไรลองคอมเมนต์มากันได้ และคลิปถัดไปสายมูเตลูห้ามพลาด จุดนี้จะเป็นจุดที่จะพาไปไหว้พระฮ่องกง การงานการเงินการเรียนความรักสุขภาพทุกเรื่องอยากได้เรื่องอะไร จุดที่ฮวงจุ้ยแรงที่สุดในฮ่องกงใครที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องเชื่อมูเตลูนะจะบอกเลยว่าฮ่องกงนี่คือ ที่คือที่คือที่ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนกับคลิป Unseen ฮ่องกงพากินของ KufKolf Channel นะครับ บ๊ายบาย มึงให้ทีแก้แก้แค้นได้สำเร็จ เราต้องไปสั่งเมนูอะไรที่มันไม่แบบมั่วซั่ว
อันแรกอร่อยอันที่กูกินได้อยู่
เออ เอาเหรอ เออ อันนี้ก็คือใช้ได้
งงแต่ว่า
เออ original เขาคือใช้ได้ ไป
เดี๋ยวเดินตามไปได้
เออเออเออเดี๋ยวเจอกัน